ย้อนภาพหล่อๆพันตำรวจเอกคธาธร คำเที่ยง รองผบก.ตม.3 ก่อนเป็นตำรวจเคยเป็นพระเอกช่อง7เรียกได้ว่าเป็นตำรวจที่หล่อเหลาเอาการสำหรับพันตำรวจเอกคธาธร คำเที่ยงรองผบก.ตม.3 แต่รู้หรือไม่ว่าก่อนที่จะมาเป็นนายตำรวจหนุ่มไฟแรง พันตำรวจเอกคธาธรเคยเป็นถึงพระเอกละครช่อง7มาก่อน พันตำรวจเอกคธาธรหรืออุ๋ยเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงนำในละครเรื่องพิศวาสอลเวงเมื่อปี 2542 ประกบคู่กับนักแสดงชื่อดังอย่างเขตฐานทัพ นุ่นวรนุชและอัชราเหลืองสวัสดิ์แถมยังมีผลงานเพลงประกอบละครอีกด้วยหลังจากนั้นพันตำรวจเอกคธาธรก็ได้หายหน้าไปจากวงการบันเทิงหันเหชีวิตเข้าสู่เส้นทางการเป็นนายตำรวจและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาโดยตลอดเคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการตำรวจที่มีนายตำรวจหนุ่มหล่อมากความสามารถแถมยังมีอดีตที่น่าสนใจแบบนี้